นะครับขายอะไรจ๊ะ อันนี้อะไรเนี่ยข้าวโพด อันนี้จะเป็นแซนด์วิชแล้วก็ผลไม้ครับ คนกินเยอะแยะเลย อันละกี่บาท อันละสิบบาทเหรอ เร็วๆเดี๋ยวท่านประธานจะเดินมาแล้ว ย่างเลยครับ ย่างเลยอยากกินอยู่ตอนนี้แต่ว่าถ้าทางจะรอนาน ย่างรอเลยลูกเดี๋ยวจะมาซื้อ เราจะมีคณะมาตรวจเยี่ยมแล้วนะครับประธานจะเดินทางมาถึงแล้วขายอะไรจ๊ะ
ขายก๋วยเตี๋ยวแห้งครับ
เดี๋ยวท่านประธานกำลังจะเดินทางมาแล้ว ขายดีไหม
ใส่ใจได้แค่มอง อยากลองต้องซื้อเตียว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 
เตี๋ยวอะไรเนี่ย เตี๋ยวแห้งเหรออ่ะแล้วกี่บาท ว้าวน่ากินมากเลย เดี๋ยวจะกลับมาอุดหนุนไปเก็บภาพก่อนนะครับ อันนี้ลูกชิ้นเหรอครับ พ่อค้ารอบอกต่อด้วย ลูกชิ้นมาล่า เดี๋ยวเดินถ่ายภาพก่อน อ๋อไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวประธานจะมาตรวจเยี่ยมนะครับ ทุกสูมเดี๋ยวประธานจะมาตรวจเยี่ยมนะครับ เตรียม ย่างรอเลย เดี๋ยวประธานจะมาเยี่ยมจ้าขายหมดแล้วใช่ไหม
สิบบาทค่ะ
สิบบาททุกอย่างเหรอ
สิบบาทยี่สิบ
ผลไม้สิบบาทเหรอ
ยายซื้อไหม
เอาฝรั่งถุงหนึ่งแล้วก็เอาแอปเปิลถุงหนึ่ง
เอาสองแก้ว ไป ผลไม้ค่ะ ถุงละสิบค่ะ น้ำค่ะ ผลไม้ถุงละสิบบาทค่ะ
จ้า อันนี้เป็นไม้ละกี่บาท ไม้ละห้าเหรอ นี่ไม้ละห้าบาทจ้าทุกคน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้า อ่าเดี๋ยวจะมีคณะมาเยี่ยมตลาดเราแล้วนะครับ อร่อยถูกใจ
ไก่ป๊อปโปรตุเกสนะครับ
อนามัย อนามัยเป็นยังไง
ไก่ป๊อปโปรตุเกสซื้อได้นะอาคารหนึ่งครับ
โอ้ไก่ป๊อปโปรตุเกสโอเคโอเค very good อันนี้จะเป็น อะไรครับ
เกี๊ยวครับ
เกี๊ยว
มายืนแล้วไม่ซื้อไม่ได้นะครับ
อุ้ยโหดจังเลยพ่อค้าโหดถ่ายรูปให้เป็นกัน โอ้พ่อค้าโหดมากเลย พ่อค้าโหดมากเลย
เกี๊ยวก็ได้ครับ
อืม เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดินทางให้ครบก่อน โอ้ไอศกรีมหน้าโหด ไอศกรีมหน้าโหด
อ่าเกี๊ยวไหมครับเกี๊ยวไหมครับ
อันนี้ขายอะไรจ๊ะ
ขายกำไรค่ะคุณไม่อยากได้
ขายกำไรได้กำไรแน่นอนเพราะว่าขายกำไร ไม้ละกี่บาท ไม้ละห้าบาทนะครับ ไม้ละห้าบาทนะครับขายอะไรครับ
หมดแล้วค่ะ
เอาเดี๋ยวประธานจะเดินมาแล้ว อะไรเอ่ย หมดแล้วเหรอ
รีวิว
ขายดีมากเลย
อยู่นี่
ขายดี
ต้องเอาเข้ามาตรงนี้หล่อมากแบบนี้เลย
โอ้ น่ากลัว
กินแล้วเป็นกล้ามได้เลย
น่ากลัวน่ากลัว